เรื่องที่นัตตี้ตายอะ ไม่มีใครโทษแอนนี่เลยนะ ขนาดพ่อของนัตตี้เองก็ยังบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ก็เขาไม่รู้นี่คะ ว่าแอนนี่ทำอะไร
แล้วแอนนี่ทำอะไร
ถ้าแอนนี่ไม่โอนเงินให้นัตตี้ นัตตี้ก็ไม่ต้องไปคอนเสิร์ต นัตตี้ก็คงไม่ตาย
อย่าคิดแบบนั้นสิ
นัตตี้ตายเพราะแอนนี่
ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ความผิดแอนนี่
แอนนี่ ไปพักผ่อนหัวใจนะลูก สำบายใจเมื่อใดก็กลับมาอยู่กับยายเด้อ
วีซ่าอเมริกาพี่หมด ไม่งั้นพี่คงจะไปกับแอนนี่ด้วย
พี่อาอยู่ทำงานเถอะค่ะ
วอจะคิดถึงแอนนี่นะ
แอนนี่ก็จะคิดถึงวอนะ ฝากดูพรีมด้วยล่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้นะ พักผ่อนให้สบายใจ
แอนนี่ ถึงเมกาแล้วอย่าลืมโทรมาหาอินนะ ห้ามหายไปจากชีวิตอินเด็ดขาด
ยายหมอลำซัมเมอร์ตัวแสบของพี่ ดูแลตัวเองขอให้โชคดีนะจ๊ะน้องรัก
เดี๋ยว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  พวกสูสามโตนี่เป็นอหย่างมาฮะ คือว่าปานแอนนี่ซิบกลับมาอีกเนี่ย มาพี่ มาพี่ มานี่ เออ อืม
ให้พี่ไปส่งเถอะนะ
ไม่ได้ค่ะ แอนนี่ไม่อยากลาที่สนามบินนะ แอนนี่ไม่อยากร้องไห้ให้ใครเห็น Goodbye ค่ะพี่ยา
บัคกะบูอินเตอร์